ได้เห็นไหมคะที่พี่ตุ๊กกี้เขาออกมาโพสต์ไอจี
ค่ะ อืม ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้กี้ไปล้างรถที่งาน บี เอ็ม นะคะ เสร็จประมาณเอ่อสองทุ่มนะคะ กับพวกพี่เฟเฟ่นะคะ ก็ได้เห็นเพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ยส่งมาให้ดู แต่ไม่ได้เห็นด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้แท็กมา ก็รู้สึกว่าอืมโอเคนะ เพราะกี้บอกไปเมื่อแถลงข่าวงานพี่แมนการินไปแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะกี้ไม่ต้องการคำตอบเลยว่าเออพี่เขาทำจริงหรือเปล่าหรือขอโทษหรืออะไร แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้คำตอบอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่กี้แล้ว มันอยู่ที่คนตามข่าว สังเกตไหมคะว่าตอนนี้คือตัวกี้กับแฟนคลับเนี่ยเอ่อแทบจะแบบ เอ่อเหมือน คือกี้ถามบอกไปแล้วว่ากี้ถามเขาไปในเฟซแล้วเมื่อวันแรกนะคะสี่วันไม่ได้คำตอบเนี่ยกี้ก็เลยคิดว่าเออมันมันคงไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลแล้วว่าจะตอบว่าอะไร แต่ตอนนี้ประเด็นคือ ก็อย่างที่พี่นักข่าวรู้นะคะว่าเรื่องอ่ะมัน มันออนไลน์ไปเยอะมาก แล้วคนติดตามเรื่องนี้กลายเป็นว่าเยอะมากแล้วซึ่งกี้ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อตอนแรกก็อย่างที่พี่ตุ๊กกี้บอกมันเป็นเรื่องเล็กๆคุยกันได้ แต่เผอิญมันไม่มีคำตอบให้กับคนที่ตามเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็กี้ก็เอ่อต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับพี่ตุ๊กกี้หรือพี่บูบูนะคะ คือตัวกี้กับแฟนคลับกี้ไม่ได้มีอะไรแล้ว เพราะว่าชัดเจนไปแล้วว่าพี่เขาตอบมาอย่างนั้นเอ่อซึ่งหลายๆคนก็ไม่พอใจว่าเอ๊ะทำไมไม่ใส่ชื่อกี้เข้าไปด้วย เหมือนไม่ได้ขอโทษกี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยกี้ก็มองว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเราทำดีเออเรื่องแค่นี้มันมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะแบบเออใส่ชื่อหรือไม่ใส่ชื่อ แค่พี่เขาแบบ พูดตรงนะคะ พี่เขาดังกว่ากี้เยอะ แค่พี่เขาอะรู้สึกว่าเออมาคิดทบทวนแล้วอืมเรื่องนี้มันไม่ดี แล้วก็เออชี้แจงขนาดนี้กี้ว่าก็โอเค แต่ทีเนี้ยที่มันเป็นประเด็นยังไม่จบ เพราะว่ากี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า คนที่ตามเรื่องนี้ไม่ใช่แค่แฟนคลับกี้คนเดียว แล้วก็ คนที่รู้จักกี้แต่มันคือต้องบอกว่าคนทั้งประเทศเนาะที่มีออนไลน์มีมือถือ แล้วก็ได้อ่านข่าวนี้คือเขาก็ติดตาม แล้วก็อาจจะแบบไม่พอใจบ้างพอใจบ้าง หรือบางคนก็รู้สึกว่าให้มันจบๆไปเถอะ แต่กระแสที่ตอนนี้กี้ ไปอ่านใน เฟซบุ๊ก แล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีก็คือเออทำไมนิกกี้ต้องยุแฟนคลับไปเออเหมือนต่อว่าพี่เขาอีกทั้งที่ขอโทษแล้วกี้บอกเลยนะคะว่าส่วนส่วนใหญ่เลยอะไม่ใช่แฟนคลับกี้นะเออส่วนใหญ่จะเป็นเป็นคนที่เหมือนแบบได้อ่านข่าวแล้วก็ได้เห็นทุกๆอย่างตั้งแต่ต้นจนจบก็เลยรู้สึกไม่พอใจอะไรอย่างไรเงี้ยกี้ไม่มั่นใจแต่ต้องพี่ลองไปอ่านต้องลองไปอ่านดู แต่ว่าคร่าวๆเท่าที่จับใจความได้คือ เออเหมือนตอนแรกบอกว่าโดนแฮ็กใช่ไหมคะเออแต่ว่ากี้กี้ยังไม่ติดใจเพราะว่ากี้มองว่าโหถ้าเราทำบุญขนาดนี้เรื่องแค่นี้ไปติดใจมันไม่ใช่คนทำบุญแล้วแหละเอออะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้เออ เรื่องราวเนี้ยเป็นเอ่อสิ่งที่เหมือนกับว่า ถ้าใครทำดีอยู่นะคะอันนี้ที่พูดตรงๆว่า ก็ทำต่อไปเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะคะยังไงคนทำดีเนี่ยเขาก็ส่งเสริมกันอยู่แล้วแล้วก็ความผิดพลาดของแต่ละคนมันเกิดขึ้นได้กี้เองก็เคยทำผิดโอ้เด็กๆกี้ก็เกเรอะไรเงี้ยพอโตมาเราเห็นแล้วว่าเออนี่ไม่ดีเราก็ไม่ทำส่วนเอ่อเรื่องกี้ที่เขาแบบเคยว่ากี้หรืออะไรกี้ก็มองว่า ก็อย่างที่บอกคนเรามันผิดพลาดกันได้นะคะ
ส่วนตัวแล้วเราคือจบแล้วใช่ไหมคะ
ตัวกี้จบเป็นหลักตั้งแต่วันที่แถลงข่าว ที่งานพี่แมนแล้วเพราะว่าเออกี้มองว่าเออมันเหมือนไปอยากได้คำตอบ มันก็จะไม่ได้ทำอย่างอื่น งานก็จะไม่ได้ทำตัวเราเอง
คือแม้ว่าฝั่งนู้นเขาอาจจะแบบขอโทษแบบไม่ได้เอ่ยชื่อเราเราก็โอเคใช่ไหม
เออกี้โอเค แต่ตอนนี้ถ้ามันจะเกิดเอ่อประเด็นขึ้นมาโต้เถียงกันหรือว่าอืมยังเป็น คำถามของต้องบอกประชาชนที่เสพสื่อเรื่องนี้นะคะ เอ่อพี่บูก็ต้องรับให้ได้ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่อะที่กี้เห็นนะคะ เป็นแฟนคลับทางฝั่งพี่เขาก็เยอะที่ที่มาถามกี้นะคะว่าเออทำไมกี้ยอม ทำไมเออเขาไม่ได้เอ่ยชื่อกี้เลยนะ เหมือนกับว่าที่เออ ขอโทษเนี่ยเขาเป็นห่วงพี่ตุ๊กกี้อะไรอย่างเงี้ยกี้ก็เลยมองว่ากี้จะไปตอบทุกคนไม่ได้หรอกว่าเออ พอเถอะค่ะให้เรื่องมันจบไปหรืออะไร แต่ก็ทำได้อย่างเดียวคือตัวเองต้องเงียบแฟนคลับเราต้องเงียบ
แฟนคลับเข้าใจไหม
อ๋อโพสต์ค่ะกี้โพสต์ไปประมาณว่าเอ่อทุกคนน่ะก็คือทำผิดพลาดได้ แล้วพี่เขาออกมาขอโทษทุกคนแล้วกี้ไม่ได้บอกว่าขอโทษกี้นะคะ ไปอ่านได้กี้บอกว่าถ้าพี่เขาออกมาขอโทษทุกๆคนแล้วที่รู้เรื่องนี้กี้ก็อยากให้เอ่อเรื่องนี้เป็นเหมือนโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ของพี่เขาว่าคนเราผิดพลาดได้เพราะตัวกี้เองกี้ก็ไม่ใช่คนดีมากแต่ก่อน แต่ว่าพอเราโตขึ้นได้ทำงานได้เจอคนเยอะๆได้เจอ เออเหมือนคนที่ลำบากกว่าเราเราก็เลยแค่อยากทำบุญ ก็เลยอยากถือโอกาสนี้บอกว่าเออ สำหรับตัวกี้แฟนคลับกี้จบ แต่ถ้าหลังจากนี้นะคะ ถ้าหลังจากนี้มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับการเอ่อโต้แย้งกันยังไม่พอใจกี้กี้ยืนยันนะคะว่าอย่าด่าแฟนคลับหรือตัวกี้เลย เพราะว่ากี้อะ หลังจากที่แถลงข่าววันเอ่องานเปิดตัวหนังสือพี่แมนแล้วอ่ะกี้ก็ทำงานไม่ได้ไม่ได้ไปไปที่รายการไหนเลยทำงานจริง ๆ แล้วก็แฟนคลับกี้ก็เข้าใจตรงกันว่าโอเคนะตรงเนี้ย อืม ทุกอย่างมันคือต้องมีโอกาสแต่
มีอะไรจะฝากถึงพี่บูบูไหมคะ
ก็อยากจะฝากว่าเอ่อต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องผ่านไปให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกี้ไม่เชื่อหรอกว่าคนไทยอ่ะจะเป็นคนแบบโกรธแล้วก็แบบต้องเอาให้ตาย แต่เพียงแต่ว่าบางคำถามที่เขายังคาใจอยู่เอ่อถ้าพี่วูตอบตอบยังไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะ เพราะกี้เชื่อว่าเอ่อสิ่งหนึ่งที่คนไทยมีคืออะไรไหมคะคือ เหมือน ถ้ามันตรงกับสิ่งที่เป็นอ่ะ คนไทยจะเข้าใจง่าย
แสดงว่าตั้งแต่เราออกมาพูดแล้วก็ตั้งแต่เราส่งข้อความไปหาเขาอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยได้รับการตอบกลับมาเลยจนเขาขึ้นไอจีขอโทษเอง
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ จนวันที่รู้ว่ามีคำว่าขอโทษกี้ก็ไม่ได้รู้เอง เพราะว่าพี่เขาไม่ได้แท็กกี้ แต่ว่าจะจะเป็นเพื่อนพี่บูบูเนี่ยกับแฟนคลับเราที่ส่งมา จริงๆอ่ะรู้สึกว่าโพสต์ขอโทษมีสองอัน อันแรกอ่ะเอ่อมีแฟนคลับกี้ส่งมาให้แล้วก็แบบเหมือนกับไม่ไม่พอใจไม่ชอบอะไรเงี้ยกี้บอกว่าพอเหอะ เพราะว่าถ้าเรามายึดติดแค่ว่าเออขอโทษแล้วไม่ไม่ถูกใจเราหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นประเด็นแต่พออีกวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาตรงนะคะร้อยคนอ่านร้อยคนก็ไม่พอใจเหมือนกับว่า อันนี้เขาพูดกันนะกี้ไม่ได้พูดนะคะว่าแบบเหมือน ไม่เต็มใจอะไรอย่างนี้เออแต่ว่ากี้เองก็ไม่ได้มานั่งโอ้วิเคราะห์ทุกคำพูดหรอกว่าอันไหนที่พูดแล้วฟังแล้วดูดีดูไม่ดีแต่อันเนี้ย ต้องเข้าใจนะคะว่าร้อยคนอะ เกือบ เกือบเกินแปดสิบอะเข้าใจเกือบ ว่าแบบเหมือนขอโทษใครอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คาใจอยู่ไหม
ไม่มีค่ะแต่ขอฝากอย่างเดียวคือกี้ก็เป็นพริตตี้ตัวเล็กๆแล้วก็ ยังทำงานอีเวนต์ยังทำงานที่เรารับแบบ ทุกๆวันแล้วก็งานเยอะอยู่แล้วก็อยากให้เอ่อเรื่องเนี้ยไม่อยากให้ใครผิดใจกับใคร เอ่อกี้ก็ไม่ได้อยากทะเลาะกับพี่เขาหรือกี้เองเอ่อถ้าเป็นไปได้เนี่ยเจอพี่กี้ก็อยากจะสวัสดีเหมือนเดิมอย่าโกรธกี้เลยนะคะเพราะว่ากี้มองว่าทุกอย่างมันเข้าใจผิดกันได้แล้วก็หลังจากนี้หวังว่าคงไม่มีกระแสเอ่อ พิมพ์หรืออวยหรือใครให้มาชนกับใครเพราะกี้เชื่อว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะไม่มีใครเกลียดใครเป็นพิเศษ ไม่มีใครยุเรื่องนี้ให้มันแดงแต่เพียงแต่ว่ามันมีนักข่าวแล้วก็เออพี่ๆสื่อมวลชนหลายๆคนที่หยิบประเด็นเนี้ยซึ่งเป็นประเด็นเล็กๆนะคะขึ้นมาตีแผ่ แล้วทำให้คนได้รู้เยอะขึ้น ก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเอาจริงๆนะคะมันไม่เล็กนะ มันไม่เล็กนะเพียงแต่ว่าถ้าเรามองข้ามมันไปแล้วคนทั่วไปรู้ไปเรื่อยๆถ้าไม่ออกมาแก้ไขมันก็บานปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กี้ก็เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกถ้าพี่เขาแบบเออเข้าใจที่ ที่กี้จะสื่อสารไปอะไรเงี้ยค่ะอืม เออกี้ไม่มั่นใจนะว่าพี่เขาจะคุยกับกี้หรือเปล่าแต่ตัวกี้เองถ้าเกิดดูอาการแล้วไม่ค่อยแบบว่าเออเป็นมิตรกี้ก็คงไม่กล้าคุยเพราะว่ากี้มองว่าแบบ กี้ไม่ได้เริ่มอ่ะคือเข้าใจใช่ป่ะกี้ไม่ได้เริ่มเออแล้วก็พูดยืนยันเสมอว่าเออกี้คงไม่ไม่กล้าโทรไปหาพี่เขาเพื่ออยากได้คำตอบเพราะว่ามันเหมือนกับเราเราได้โพสต์ไปแล้วถามเขาใน Facebook แล้วอะไรเงี้ยแต่พี่เขาบอกโดนแฮ็กอะไรเงี้ยกี้ก็โอเคงั้นก็เงียบๆไปดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ได้คำตอบชัดเจนแล้วแต่ทีเนี้ย มันยังมีปัญหาคลุมเครือกันอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้กี้จะไปออกรายการแฉแต่เช้าเพื่ออธิบายนะคะถ้าเกิดใครตามไอจีกี้หรือว่าเป็นแฟนคลับกี้กี้ก็จะบอกว่าเออ ยุติดีกว่าเนาะเรามีเรามีอย่างอื่นต้องทำเยอะเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นที่มันเป็นประเด็นที่เราอาจจะต้องออกความคิดเห็นว่าเอออันไหนถูกไม่ถูกเป็นข่าวอื่นอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็ขอให้เป็น เรื่องหนึ่งที่อย่ามองข้ามนะคะมันเป็นอุทาหรณ์ชั้นเยี่ยมมากเลยนะคะที่กี้ก็ไม่อยากมาเป็นตัวละครในเรื่องนี้เลยจริงๆแต่กี้ ดันมาเป็นนะคะก็ อันนี้ไม่ได้พูดถึงพี่บูบูนะกี้พูดถึงเยาวชนทุกคนนะคะว่า เอ่อทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ย มัน มันมีผิดแล้วก็ถูกนะคะถ้าไม่อยากเป็นคนผิดนะคะก็อย่าเริ่มก่อนนะคะมันจะดีที่สุดอืม
ถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกันเราจะร่วมงานกับพี่เขา
อ๋อจริงๆอันนี้พูดได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ก็เวิร์กพอยต์ก็โทรมาทางทีมงานนะคะว่าเอออยากให้มาร่วมเอ่อรายการเชฟกระทะเหล็กอะไรเงี้ยแต่เผอิญเออกี้กี้ก็อยากคือกี้มองว่าถ้ากี้อ่ะเป็นคนใจแคบนะแล้วก็แบบอุ้ยไม่ร่วมงานแล้วไม่อะไรแล้วกี้อยู่วงการนี้ไม่ได้หรอก กี้ต้องใจกว้างๆพอว่าเออพี่เขาก็โทรมาชวน มันก็ควรร่วมงานแล้วก็ให้ทุกอย่างมันเป็นเหมือนกับแค่ทางสะดุดอ่ะมันมันมันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ขออย่างเดียวนะคะพี่ตุ๊กกี้อันนี้กี้พูดผ่านสื่อนะคะเดี๋ยวโกรธกี้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า พูดย้ำแบบมากๆเลยว่าแบบเอออยากทำดีจริงๆอยาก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 ให้มันแบบเหมือนเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรื่องนี้ทำให้เราแบบบาดหมางใจกันเนี่ยมันจะแบบ เสียใจมากๆอืม อืมแต่เพราะว่า ไม่อยากพูดย้อนหลังเลยพูดย้อนหลังเดี๋ยวมันไม่จบแต่ว่าเอาไว้ว่าเมื่อสามวันที่แล้วมันมันมันรุนแรงอะกรณีมันรุนแรงในไอจีถ้าเกิดใครตามข่าวจะเห็นซึ่งกี้ก็แบบพูดตรงน้ำตาตกในเลยอะเพราะว่าอุ้ยคนตามเขาล้านห้ากี้สามแสนอย่างเงี้ยเออกองทัพเท่าหยิบมือ <laughs> เออแต่ว่าต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวนะคะที่แบบ ตรงไปตรงมาจริงๆคือหยิบยื่นประเด็นทุกอย่างจากหลักฐานที่มีทั้งหมดแล้วก็โพสต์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 แล้วก็เออให้พี่อาจจะเป็นพี่บูบูลองมาดูแล้วก็ดูว่าเออ มันควรจะออกมาพูดไหมหรือเป็นพี่ตุ๊กกี้ เพราะเรื่องนี้จริงๆแล้วจะบอกเลยนะคะเออพี่ตุ๊กกี้พูดถูกว่าถามพี่ตุ๊กกี้ไม่ได้หรอก คนที่ให้คำตอบดีที่สุดคือพี่บูบูแต่ใจกี้นะไม่รู้นะถ้ากี้เจอพี่บูบูเป็นตัวเป็นกี้ก็จะถามพี่เขาเหมือนกันว่าเออ จบจริงๆใช่ไหมคะ เอออะไรอย่างเงี้ย จบค่ะเพราะว่ากี้ต้องทำงานแต่ถามว่าถ้าหลังจากนี้ต้องออกรายการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสาวเรื่องนี้ให้มันดังขึ้นหรืออะไรนะคะเกี่ยวกับว่าพี่ไม่อยากทะเลาะกัน เหมือนกับแฟนคลับพี่เขาก็ยังไม่เข้าใจหลายคนนะ ยังเข้ามาต่อว่ากี้ว่าเกาะกระแสดังหรือเปล่าแล้วก็ทำไมต้องเป็นเรื่องขนาดนี้บางคนถึงขนาดถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาว่าพี่ของฉันด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นว่าถ้าจะออกรายการกี้ก็จะพูดทำนองว่าให้แฟนคลับกี้ยุติเรื่องนี้ตัวกี้เองไม่มีอะไรแล้วแล้วว่าคนไม่รู้ตั้งแต่แรกจนจบอ่ะก็จะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น